ครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเบาะนอนบนรถเบาะพับนี่แหละ ซึ่งเป็นเบาะข้างหลังนะครับ ตอนนี้ผมทำเสร็จแล้ว ตรงเบาะตรงเนี้ย อันนี้ผมทำมา เกือบเดือนนะครับ <laughs> ก็กว่าจะทำได้แบบนี้ ก็สั่งของมาเรื่อยๆครับ พวกโฟม พวกหนัง PVC แล้วไอ้ ตอนเชื่อมเหล็กนะครับ ผมก็ ลองเชื่อมอยู่หลายแบบอยู่เหมือนกัน ผมไม่ได้บันทึกไว้นะครับ ตอนแรกก็ว่าจะบันทึกไว้แหละ แต่ตอนแรกมันล้มเหลว เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปตั้งแต่ผมทำประมาณ 20-40% นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อัดไว้ตั้งแต่เริ่มต้น เริ่มต้นก็ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนเหมือนกัน ไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายตอนเสร็จทีหลัง ภายในรถตอนนี้นะครับ นี่จะเป็นเบาะเลยนะครับ เบาะคนนั่ง พิงอ่ะ นี่ครับ อันนี้รถจะสกปรกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่สกปรกนิดหน่อยหรอกสกปรกมากเลย เพราะว่าผมเจียอะไรใส่ไม้อัด มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ ข้างในมัน <laughs> นี่ครับ ก็จะมีบานพับตัวใหญ่เลยนะครับ บานพับรั้วตัวใหญ่3อัน อันนี้ผมก็ลองทำอยู่ หลายอย่างนะครับ เอาเศษเหล็ก เอาอะไรมาเชื่อมใส่กัน แต่ว่าท่อที่เห็นเป็นกลมๆตรงนี้คือ เบาะเดิมของผมเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเบาะไอ้รถเครื่องเสียงมันได้เจาะเบาะนะครับ ไอ้ตอนนี้เบาะตัวนี้ก็เลยเอาทิ้งไปเลย เอาทิ้งแล้วผมก็เลยไปลอกเอาโครงมันมา นี่ไงครับ มันก็จะเข้าล็อกตรงนี้พอดี นี่โครงมัน แล้วเวลาเปิด นี่ไงครับ เวลาเปิด อันนี้ก็จะเปิดได้2แบบนะครับ ก็เปิดได้แบบเดียวแหละ แต่ว่า อีกอันนึงถ้าจะเอาหัว ถ้าหัวมันชนเยอะไปหรือมันนอนไม่สะดวกก็เอาเบาะตรงนั้นพับลงมาได้นะ ครับผมนี่ก็จะเป็นอีก แบบหนึ่ง แบบนี้มันจะนอนสบายกว่า เพราะว่าหัวมันไม่ชนนะ อันนี้อุปกรณ์ที่สั่งมาของเพิ่งมานะครับ ผมก็จะเอาไอ้นี่ ไป ปูติดกับ ตัวนี้แหละ ตัวแผ่นไม้อัดนี่แหละ แล้วก็อันนี้เป็นผ้านะครับ ผ้าหนัง PVC หนังเทียมนี่แหละ นี่ครับ เสร็จแล้วข้างหลังก็จะเป็นสภาพประมาณนี้ ตรงนี้เป็นผมทำไว้เก็บของนะครับ ตรงนี้ ปกติมันต้องเปิดฟังดู นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ เดี๋ยวผมจะพับเบาะให้ดูเลยนะครับ สภาพเบาะก็จะราบไปประมาณนี้เลย เนี่ยครับ นี่ขาก็จะไปชิดกับตรงนี้พอดี แล้วก็หัว ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้ววิธีปรับเบาะอีกวิธีหนึ่งนะ เอาแบบหัวไม่ชนตรงเบาะเนี่ย มันก็ปรับได้นะครับ มันจะทำยุ่งยากกว่าขั้นตอนนี้นิดนึง เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย อีกแบบหนึ่ง ครับผมนี่ก็จะเป็นตอนพับแบบที่2เลยนะครับ แบบนี้จะพับยุ่งยากกว่านิดหน่อย แต่ว่านอนแบบสบายมากเลย นะครับ เวลาเอาหมอนมาวาง คือตอนนี้นี่นอนแบบสบาย สบายมากเลย นี่ครับหัว ก็จะหนุนอยู่ประมาณนี้ อันนี้เท้าผมนะครับ ผมสูง 175 นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นท่าที่ผมชอบนอนแบบสบายๆ ผมก็ว่าโอเคนะ โอเคมากเลยแหละนี่ ครับผม สำหรับที่นอนบนรถ ที่ผมทำขึ้นมานี่ <laughs> เดี๋ยวผมเฉลี่ย ราคาของผมมีอันแรกคือโครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กนี่ผมเอาโครงของเบาะเดิมรถ แล้วเหล็กบานพับนะครับ บานพับของผมใช้อันใหญ่ๆเลยของประตูรั้ว อันนี้ตัวละ175 บาทนะครับ 3 ตัวตัวละ175 บาท 3 ตัวก็525นะครับ แล้วก็ฟองน้ำอัดนะครับ ฟองน้ำอัดนี่ผมซื้อมา815 บาท แล้วก็หนังเทียม หนังเทียมผมสั่งอยู่2ครั้งนะครับ เพราะว่ามันไม่พอ ก็รวมราคาหนังเทียม เอาตีไป500แล้วกัน อ๋อไม้อัด เกือบลืมไม้อัด ไม้อัด ผมตีไปแผ่นละ500ก็แล้วกันนะ ไม้อัด เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อ ผมเอาของเหลือใช้มา ผมใช้2แผ่นนะครับ 2แผ่นนี้ก็เหลือๆแล้ว ไม้อัด500นะครับ ตีไป 1,000 และบวกฟองน้ำเข้ารูปนะครับ 800 เอาตีไป800แล้วกัน บวกหนังนะครับ หนัง500 บวกบานพับนะครับ 525 525นี่ไงครับ 2,825 บาท แล้วก็รวมพวกลวดเชื่อมพวกอะไรใส่ก็ผมตีไป 3,000 ก็แล้วกันครับ ให้มันเรียกง่ายๆนะครับผมสรุปราคาทั้งหมดหมดไป 3,000 นะครับ ถ้าเทียบกับราคาเต็นท์นะ <laughs> ผมก็ว่าได้เต็นท์เกือบดีๆหลังหนึ่งนู่นแหละ ผมว่า <laughs> นอนในรถนี่มันจะได้ feel อีก feel หนึ่งนะ แต่ว่ารถผมมันคันเล็กคันเล็กมากเลยแหละ แต่ส่วนมากผมก็อยู่กับแฟนผม2คน วันนี้วันที่ 21 นะครับ ผมทำรถเสร็จ ก็โควิดก็กำลังจะมารอบ2แล้ว ก็ไม่น่าจะได้ไปเที่ยวไหนหรอก แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้ผมก็ว่าจะไปอยู่นะครับ ก่อนที่มันจะไปไม่ได้ ก็จะไปแถวบ้านนี้แหละ ไปก็จะได้ไปค่ำๆเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าแฟนผมก็เข้าเวร ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับ แต่อย่าทำตามเลย <laughs> สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วย บ๊ายบาย